สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมมาพบกับสไนสายเจาะเกราะเป็นสไนสายเจาะเกราะที่หลายคนก็ทำตามได้เพราะใช้ของขาวของฟ้าเหมือนเดิมเหมือนคลิปก่อนที่จะเป็นไฮพีทใช้ของฟ้าขาวเพื่อเอามาเป็นไกด์แนวทางให้ท่านผู้ชมเอาไปทำตามได้และมันใช้งานได้จริงโอเค วันนี้เราจะพาไปดูสไนตัวนี้ที่เป็นสไนสายเจาะเกราะของฟ้าขาวที่รู้สึกว่าเข้มอยู่แล้วก็ถ้าสายฟรีใส่เติมน้อยทำตามเนี่ยมันก็แบบว่าเล่นได้เลยเล่นได้ดีเลยโอเคจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปรับชมกันเลยดีกว่าครับ โอเคครับคุณไก่ที่หมดจานครับ
ครับผม
คุณเล่น sniper สายอะไรครับ
สวัสดีครับ ตอนนี้เล่นสายเจาะเกาะอยู่ครับ
สายเจาะเกราะแสดงว่าเดี๋ยวผมเปิดดูของกันนะทำไมถึงเลือกเป็นสายเจาะเกราะครับเพราะว่าดีผมเห็น sniper มันจะมีทั้งสายคิสายเจาะเกราะสายนกอะไรอย่างเงี้ย
เพราะว่าdamage มันเสถียรที่สุดครับ
อ๋อตัวเลขมันไม่แกว่งใช่ไหม
ใช่ครับ ไม่ต้องไปหวังว่ามันจะติดคิหรือเปล่าอะไรเงี้ย
คือหมายความว่าคือเราไม่ต้องไปห่วงว่าจะคิเท่าไหร่อะไรยังไง
ใช่ครับ ถ้าเราดัน damage เราแรง damage เราสูง มันก็ยิงแรงเลยครับ
ก็คือยิงเข้าเลขนั้นคือเลขเดียวเลยล้วนๆเลยไม่ต้องเสี่ยงคิไม่ติดด้วยอะไรด้วยถูกไหมโอเค ID นี้เติมไปทั้งหมดแล้วกี่บาทครับ
ประมาณ15,000ประมาณ
ประมาณ 15,000 ถือว่าเป็นระดับกลางๆถูกไหม
ใช่ ไม่กลางนะประมาณแบบ
น้อย
เริ่มสุดน้อยนะถือว่าน้อยนะถ้าเกมนี้นะสำหรับเกมนี้ใช่
สำหรับเกมนี้โอเคเดี๋ยวมาเริ่มกันที่ status ก่อนดีกว่า status ตอนนี้ของคุณไก่ที่หมดจานนี่เลือด 202,000 PATK
ครับผม
22,000 ใน KVM หรือ GVG นี่ถือว่าเล่นเป็นยังไงบ้างครับ status ประมาณนี้
ได้เลยครับยิงยิงยิงร่วงหมดครับถ้าในระดับที่พอๆกันนะครับสายคีอะไรอย่างนี้จะสู้สายเจาะไม่ได้เลยครับ
แสดงว่าถ้าคีไม่แรงพอไม่ทำของแรงพอ
ใช่ครับยิงไม่เข้าสายคีเพราะว่ามันจะ มีต้านคีถ้าคีไม่เกิน100นี่ยิงยิงไม่ได้แน่นอน
แสดงว่ามันจะไม่ติดบ่อย
ใช่
damage ก็จะเป็น damage ขาวแล้วก็จะน้อย
แต่สายนี้รับรองครับยิง เข้าหมดเลยครับเข้าทุกทุกตัว
เข้าหมด โอเค
ใช่ถ้า
งั้น เดี๋ยวเราไปเริ่มที่อาวุธกันก่อนดีกว่าอาวุธของคุณไก่ที่หมดจานนี่แนะนำหน่อยครับว่าทำไมถึงเป็นของฟ้าไม่เป็นขาวไม่เป็นทองอะไรอย่างนี้ใส่การ์ดอะไรอัพ enchant อะไร
อันนี้เป็นนู60บวก8ก็ออฟเด็กแล้วก็ใส่การ์ดมารีน่าใบหนึ่งแล้วก็ ที่จริงเป็นต้องใส่วาดอน3ใบครับแต่พอดีไม่ได้เน้นการ์ดเท่าไหร่ครับ เพราะว่าการ์ดเอาไว้หลังๆเลยใช่ครับเน้นตีบวกก่อน
เน้นตีบวก ธนูฟ้านี่คือกาชาหรือว่าทำขึ้นมาครับ
กาชาครับอันนี้สุ่มกาชาได้ตั้งแต่เวล50
อ๋อ แสดงว่าก่อนใช้ธนูฟ้านี่เป็นธนูอะไรครับ
50 ธนูขาวเลยครับแต่ก่อนเล่นขาวขาวล้วนเลยครับ
ชุดนี่เป็นอ๋อนี่เป็นชุดวา
ที่จริง ไม่จำเป็นนะครับถ้าจะสายล่าบอสนี่ไม่จำเป็นต้องใช้ชุดวาเลยแนะนำให้เป็นชุดขาวดีกว่าครับชุดขาว3ชิ้น
เป็นชุดขาวเวล40อย่างนี้ป่ะแบบรีด damage
ใช่ครับชุดขาวจะดีกว่า
การ์ดที่เป็นการ์ดอะไรบ้างครับชุดวาเริ่มจาก
ก็มี
armor ก็ได้
ก็มีเดียโบใบเดียวเลยครับแล้วก็ที่เหลือก็เป็นการ์ดขาวเลือดรู้สึกอันนี้จะไม่มีการ์ดอะไรใส่ไปก่อนเพราะว่าไม่ได้ตัวนี้ไม่ได้เน้นการ์ดเท่าไหร่นะเท่านั้น
เดโบไปเดียว คือ ID คุณไก่ที่หมดจานคือจะไม่ค่อยเสียตังค์ซื้อการ์ด
ใช่ครับไม่เสียตังค์ซื้อการ์ด
เพราะมองว่ามันเป็นเรื่องที่แบบว่าเป็นเรื่องอย่างสุดท้ายที่ควรทำ
ใช่ครับ
ส่วนประดับข้างหนึ่งเป็นประดับ dex อันนี้หลายคนสงสัยเลยเฮ้ยใส่ทองได้ไงใส่ประดับ
ใช่ครับอันนี้
dex ทองได้ยังไง
สุ่มมาเลยครับสุ่มมาล้วนๆเลย
สุ่มมานะครับสุ่มกาชานะครับ
ใช่ครับ
กี่คลิกครับอันนี้
อันนี้รู้สึกคลิกเดียวเลยนะ
โอ้โหคลิกเดียวด้วยนะฮะ ตอนนี้ผู้ชมทางบ้านอยู่หัวร้อนกันเป็นแถบแล้วนะฮะ <laughs> เห็นคลิกเดียวได้เนี่ยแล้วประดับชิ้นต่อไปเป็นประดับ50หรือเปล่าประดับ50อันนี้ก็คือเอาเพิ่ม P-Pen เลยไหมครับ
ใช่ครับเพิ่ม P-Pen ให้มันเกิน120เลยครับ
อ๋อโอเคเดี๋ยวเราดูของก่อนเดี๋ยวเราค่อยไปไล่รายละเอียด status เนอะก็คร่าวๆคือเพิ่ม
ใช่ครับ
P-Pen ไปถึงเกิน 120%
ใช่ครับเพื่อที่ให้ยิงแบบแรงไปเลย
โอเคก็ยิ่ง P-Pen เยอะก็ยิ่งหักเกาะศัตรูออกไปเยอะแล้วก็จะแรงการ์ดก็เป็นการ์ด P-Pen เหมือนกัน
ที่จริงควรจะใส่เป็นมารินซาเฟีย3ใบเลยก็ได้
talisman เป็น P-Pen
ใช่อันนี้บวก8แล้วก็ใส่มารินซาเฟีย
ใส่เป็นสเฟียร์แล้วด้วยทีนี้ เวลาผู้ชมเนี่ยเขาสงสัยว่าเอ้ยถ้าผมไม่มีดวงในการ drop ประดับ dex เนี่ยให้ใส่เป็นอะไรดี
ใส่ประดับเด็กฟ้าเลยครับ
อ๋อ dex ฟ้า
เด็กฟ้าเลยครับใช่ครับเด็กฟ้าสองข้างก็ได้ครับหรือจะใส่เด็กฟ้าข้างหนึ่งแล้วก็ใส่แหวน50ข้างหนึ่งก็ได้อย่างผมก็ได้ครับ
โอเคต้องออฟแมว dex ขนาดไหนถึงจะไปใส่ประดับ dex ได้
สัก500ครับประมาณ500
ประมาณ500ถึงจะเห็นผลเนาะ
ใช่ครับ
ของสวมใส่ก็จะประมาณนี้ เอาละครับก่อนที่เราจะกลับไปชมคลิปกันต่อหากหลายคนสงสัยว่าทำไมผมตีบวกติดบ่อยจังตีไม่ค่อยจะแหกเลยติดบวกรัวๆผมจะมาเปิดเผยเคล็ดลับอันสำคัญของผมคือนี่เพจเติมเงินเกม Stella Gold Plus บริษัทเติมเกมถูกผมบอกได้เลยว่าเป็นเพจเติมเงินเกม ROX ที่ถูกที่สุดตั้งแต่เคยเห็นมาแล้วครับผม โดยณตอนนี้ราคา ROX ในประเทศไทยแพ็คใหญ่ได้ขึ้นจาก 3,000 เป็น 3,700 บาท แต่ว่า Stella Gold Plus ยังคงขายในราคา 2,600 บาท บอกเลยว่าคุ้มที่สุดแล้วครับในไทย คิดดู ส่วนการเข้าไปเติมเงินเกมนั้นง่ายๆเดี๋ยวผมจะทิ้ง QR code ไว้ด้านซ้ายของหน้าจอ แล้วก็จะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่าง แล้วสำหรับสาวก ROX อย่าลืมไปเติมกันได้ รับรองว่าบวกไม่มีแหก ไม่มีแตก มีแต่ติดรัวๆ ส่วนใครที่เป็นสาวกเกมอื่นๆก็เข้าไปเติมกันได้ ก็มีตั้งแต่ Free Fire ROV PUBG Mobile Summoner War Slam Dunk Mobile Valorant PC ก็มี Stella Gold Plus เติมเร็วทันใจไว้ใจ Stella ทีนี้ผมขอไปดูรายละเอียดตัวละครตัวนี้ก่อน ตัวนี้ค่า P-Pen อยู่ที่ 1,844 58% ก็ต้องมาเอามาบวกกับ P-Pen ข้างล่าง มันก็จะเป็น 120 กว่า
ใช่ครับนิดนิดกว่านิดนิด121อะไรเงี้ย
ก็คือแรงแล้ว
แรงแล้วแรงเลยแรงเลย
แรงแล้ว แรงเลย โอเค แล้วก็ SPD ตีเร็วควรอยู่ที่เท่าไหร่ครับ ตีเร็ว
นี่ ให้แนะนำคือ พื้นฐานก็คือ720
720 ของคุณไก่ที่หมดจานคือ
ใช่
400 โอ้ย
แปด
862 อ่ะ อันนี้รวม buff ไหมครับ
ใช่ครับรวม buff แล้วมันจะประมาณนี้
ถือว่าเยอะนะ เยอะมาก ส่วนอันอื่นก็ไม่ค่อยมีอะไร ถูกไหมครับ status อันอื่นก็ปกติไม่มีอะไร
ใช่ครับ ก็มีถ้าจะให้แรงกว่านี้ก็คือต้องใส่พีระมิดโบนัสครับเพิ่มพีระมิดโบนัสเข้าไป
ก็คือที่ใส่ได้คือเป็นการ์ดมาริสเฟีย
สองใบเพิ่มอีกสองใบแล้วก็อาจจะเป็นมาดุกเพิ่มอีกใบหนึ่งอะไรครับ
อนาคตจะเปลี่ยนเป็นมาดุก3ใบไหมครับ
ใช่ครับก็คงเป็นมาดุกสามใบ
โอเค มาที่ skill อยากให้ดูว่า preset เนี่ยแต่ละแบบของคุณไก่ที่หมดจานเนี่ยแบ่งเป็นอะไรบ้างครับ
preset หนึ่งนี่คือฟาร์มมอน skill ตัว skill เดี่ยว preset สองก็ยิงมอนกลุ่มอะไรสายเจาะเนี่ยมันดีตรงที่เรายิงมอนเดี่ยวก็ได้ยิงมอนกลุ่มก็ได้อะมันจะแรงพอๆกันหมดเลย
ก็คือมีจุดเด่นในเรื่องนี้
ใช่ครับทั้งเล่นได้ทั้งสาย skill เล่นได้ทั้งสายยิงธรรมดาเล่นได้หมด
ก็ผมก็ถือว่าใช้คำว่าพลิกแพลงได้นะตามสถานการณ์
ใช่ครับ
แล้วถ้าเป็น preset ที่เป็น QVQ PVP KVM อะไรเงี้ย
ก็จะเป็น preset สาม
เอา preset 3ไปเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
โอเคงั้นเดี๋ยวเรา
preset สาม
ครับ
ก็จะเป็น stun พวก stun พวกอะไร
พวก stun
ใช่
โอเค งั้นเดี๋ยวผมขออนุญาต รีวิว preset 2กันเลยกันที่เป็นฟาร์มมอน skill หมู่ ว่ามีอะไรบ้างเดี๋ยวเชิญคุณไก่ที่หมดจานเลยครับ skill ที่ใช้
อันแรกก็เป็นนี่ครับ improve ก่อนเลย
อ๋อ อันแรกคือ improve
อันนี้ ใช่แล้วก็เลื่อนลงไปอีกมันจะเป็น skill ลูกตาเอ้ย True Sight ใช่ True Sight
อ๋อ improve to size
ใช่
to size นี่เราไม่ได้ใส่คิเราควรอัพไหมครับ
up ครับมันไงมันต้อง up อยู่แล้วมันเพิ่ม ATK
โอเคแล้วก็
แล้วก็ Multi Feeling
Multi Feeling อันนี้อัพเห็นอัพแค่3เพราะว่าอะไรครับ
ใช่
cooldown เหรอ
คูลดาวครับ
อ๋อ cooldown
แล้วก็เป็น
Arrow Shower ใช่ไหม
จะเป็น Arrow Shower ใช่ครับ
โอเค อ๋อคือแค่4 skill นี้เลย
ใช่ครับแค่นี้เลยฟาร์มมอนกลุ่มได้เลยครับ
โคตรสบายเลยไม่ยุ่งยากเลย
ไม่ยุ่งยากใช่ครับ
นั้น preset skill สำหรับฟาร์มมอนหมู่ก็คือจบเลยแค่นี้
ใช่ครับ
โอเคงั้นเดี๋ยวผมไปลอง preset 1ดีกว่าฟาร์มมอนเดี่ยวหรือลงดันมาอันนี้คือ skill เดี่ยวถูกไหมครับ
ใช่ครับ skill เดียว
มีอะไรบ้างครับโจมตีเดี่ยว
ก็มี skill buff อย่างเดียวเลยครับ Improve กับ
Improve
True Sight
True Sight แล้วก็อีกอันหนึ่งคือ
ใช่
Detect
อันนี้เอาไว้ ล่าบอสด้วยครับเซตนี้ก็ล่าบอสเลย
อ๋อคือเซตนี้ก็คือล่าบอสลงดัน
เอาไว้เปิด ใช่ครับหาพวก coating อะไรครับ
อ๋อขุดได้ใช่ไหมครับขุดเจอใช่ไหม
ก็เจอบ้าง
โอเคทีนี้ถ้าเป็น PVP Guild War ก็จะเป็นเซต3 preset 3 preset 3จะมีก็แค่5 skill ไม่เยอะก็คือที่อัพอยู่แล้วคือ Improve ก็ต้องอัพ True Sight ก็อัพ
ใช่
True Sight เสร็จปุ๊บมันจะมี Sharp Shooting นี่ใช้ใช่ไหมครับ
ใช้ครับ
โอเคเอาไว้
มัน
ยิงแล้วให้ศัตรูกระเด็น
ใช่ครับ
แล้วก็มี
สตันครับอันบนอันแรก
Charge Arrow ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
แล้วก็มีอันนี้ Uncle Snare อันนี้คือ
วางกับดักอะไรเงี้ยเผื่อเราเละใช้ครับวางเผื่อพวก assassin อะไรเงี้ย
โอเคคืออันอื่นก็ไม่ได้มีอะไรแล้วก็มี Own Eyes อันนี้ก็เป็น Passive อยู่แล้วไม่ต้องกดอะไร มาดูว่าเงากันต่อมาจารึก
อาวุธเงาใช่ครับอัพเต็มหมด
อัพเต็มหมดหมายความว่าทุกหัวข้อเลยเหรอแต่ถ้าคนเล่นสายเจาะเนี่ย
ใช่ครับ สายเฉพาะ
ก็เขาอยากรู้ว่าอัพอะไรอันดับแรก
ก็ ASPD ก่อนเลยครับแล้วก็ P Damage Bonus
P Damage Bonus อันนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับสองอย่างนี้พอครับสายเจาะ
ขยายอัพอะไรบ้าง
ขยายก็ ASPD เลยครับดูดเลือด
SPD ดูดเลือด
แล้วก็ P Damage Bonus
อ๋อ Final P Damage Bonus PATK นี่อัพไหม
ถ้าเหลือครับถ้าเหลือก็อัพ
โอเคขั้นหน้าใช้เป็นอะไรครับ
ใช้เป็น Improve
Improve อันนี้ใช้ยาวเลยใช่ไหมครับไม่เปลี่ยน
ใช่ครับใช้ยาวเลย
แล้วก็พิมพ์ลาย
พิมพ์ลายนี่ถ้า KVM ให้ใช้อันที่สาม
KVM ไม่ใช่อัน3เป็น Focus Shot
ใช่ครับ เป็นใช่ครับทำให้ศัตรูฮิวเลือดได้น้อยลง
อ๋อคืออันเนี้ยเวลากรณีที่เรายิงปกติเนี่ยมันมีโอกาส 14% ที่จะติด Focus Shot อัตโนมัติเลย
ใช่ครับ
อันนี้เกิดติดถี่ไหมครับตอนที่ลองเล่นอ่ะ
ถี่มากครับเพราะว่าเรายิงเร็วมาก
ยิ่งยิงเร็วยิ่งมีโอกาส
ใช่ครับ
ส่วนสุดท้ายเป็นหนังสือนี่เอาอะไรครับ True Sight
คือเป็น True Sight ใช่ครับเป็น True Sight
ก็เพิ่ม Final P Damage Bonus เนอะ True Sight
ใช่ครับแล้วก็เพิ่มระยะเวลาของ True Sight อีก
5 วิก็จบไปทีนี้เดี๋ยวผมจะพาไป test damage บอสกันหน่อย preset 1อันนี้ ธนูลมอันนี้นะครับธนูลม
ครับผม
แล้วผมกด auto ได้เลยไหม
ได้เลยครับ
โอเคเดี๋ยวเราไปดูครับยิงกบขนาดไหน 140,000 Focus Shot เป็นไงครับ
โฟกัสจอดก็ประมาณ
Focus Shot 800,000
800,000ครับแต่ถ้ามี buff เพิ่มพ่อค้าหรืออะไรก็เป็นล้านครับ ขึ้นล้านแน่นอน
ไป buff พ่อค้า buff พระอะไรอย่างนี้เป็นล้านแน่นอน
ใช่ครับ
โอเค อ่ะมานะครับเดี๋ยวเราจะมาลองมายากันเป็น บอสขนาดใหญ่ว่าจะตีได้ขนาดไหน โอเคผมกด auto เลยนะคุณไก่ที่หมดจาน
ได้เลยครับ
โอเค 180,000หรือเปล่า ใช่ไหม
ใช่ครับประมาณแสน แต่คือ ยิงได้เลยครับไม่ต้องหยุดอะไรเลยครับยิงมายา
โอเคคือประเด็นคือ damage มันอาจจะเลขแบบไม่ได้ยิ่งใหญ่อะไรแต่ว่ามันยิงรัวมากดูเวลาออก แต่ถือว่า ยิงรัวนะยิงเร็ว damage ขึ้นรัวๆเลย ก็ เดี๋ยว คลิปนี้ก็ประมาณนี้
ครับผม
แต่ถ้า มีผู้ชมทางบ้านเนี่ยเขามาคอมเมนต์ถามเคล็ดลับนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวผมก็จะมาถามคุณไก่ที่หมดจานนะเราก็จะเอาไปตอบโอเคก็ประมาณนี้ต้องขอบคุณคุณไก่ที่หมดจานมากๆด้วยนะครับ
ครับผม
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ